สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ดิฉันทัศนีบัวคำนะคะประธานสมาพันธ์เครือข่ายสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมไทย ในนามองค์กรตัวแทนสมาชิกพร้อมด้วยองค์กรเครือข่ายข้าราชการพลเรือนไทยรวม สามสิบ องค์กร ประกอบด้วยสหพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทยนำโดยท่านบุญยฤทธิ์นิพนิตประธานสหพันธ์ และคณะ ชมรมผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลประเทศไทยนำโดยท่านสมศักดิ์จึงตระกูลประธานชมรมและคณะ สามชมรมนักวิชาการสาธารณสุขประเทศไทยนำโดยคุณประดิษฐ์ขัตติยเนตรประธานชมรมและคณะสี่สหภาพพยาบาลแห่งประเทศไทยนำโดยคุณมาริกาลุนจักรประธานสหภาพพยาบาลและคณะ ห้าชมรมกายภาพบำบัดชุมชนคุณสมคิดเพื่อนรำประธานชมรมและคณะหกชมรมเทคนิคการแพทย์ชุมชน นำโดยคุณนิทัศน์น้อยจันอาจประธานชมรมและคณะ เจ็ดชมรมนักวิชาการสาธารณสุขโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปนำโดยคุณอดิศักดิ์พรภักคุณ แปดชมรมสุขศึกษาและพฤติกรรมศาสตร์คุณสุจิตราก่อเกียรติไพศาล เก้าชมรมอาชีวนามัยโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปนำโดยคุณยุพดีจินดาวงศ์ สิบชมรมรังสีการแพทย์ชุมชน นำโดยคุณคณิษฐาชูชาวนาสิบเอ็ดชมรมนักสังคมสงเคราะห์ทางการแพทย์รพสรพทโดยคุณเยาวเรศ ผู้แทนจากจังหวัดขอนแก่น สิบสองชมรมผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นำโดยคุณประเมศช่วยสิริสิบสามชมรมเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานโดยคุณธีรพลหล่อประดิษฐ์เลขาธิการ สิบสี่เครือข่ายประสบนิกรไทยรวมใจสามัคคี นำโดยคุณ sathu anumotami เลขาธิการเครือข่ายสิบห้าชมรมผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจังหวัดขอนแก่นนำโดยนายวิจิตรเท้านิน สิบหกชมรมผู้อำนวยการรพสตจังหวัดนครราชสีมา สิบเจ็ดชมรมหมออนามัยและตัวแทนจากจังหวัดหนองคายสิบแปดสมาคมกิจกรรมบำบัดและอาชีวบำบัดแห่งประเทศไทยนำโดยคุณเดือนงามภักดีนายกสมาคม นอกนั้นจะเป็นผู้แทนจากชมรมองค์กรต่างๆทั้งในส่วนของพนักงานราชการนักสาธารณสุขจากท้องถิ่นและ นักสาธารณสุขแต่ละจังหวัดซึ่งมีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนนทบุรีและก็จังหวัดเลย แล้วก็ในส่วนของ จากชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยโดยประธานชมรมคุณปรเมศวร์ จิมเสนา ในนามของเครือข่ายข้าราชการพลเรือนไทยเดินทางมาชุมนุมในวันนี้มีเจตนารมณ์ที่ดี และมีวัตถุประสงค์ต้องการให้ทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติสนับสนุนการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำเงินเดือนของข้าราชการอัตราขั้นต่ำขั้นสูงของเงินเดือนที่ไม่เป็นธรรม ที่มีการนำระบบการประเมินผลการปฏิบัติงานหรือเรียกว่าระบบแท่งมาแทนที่ระบบเดิมที่เรียกว่าระบบ ซี เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด ที่ผ่านมา จนก่อให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำของเงินเดือนในกลุ่มข้าราชการที่มีตำแหน่งที่เท่าเทียมกันเมื่อนำมาเทียบเคียงกันและในกลุ่มข้าราชการที่มีคุณวุฒิสูงกว่าหรือมีปริญญา แต่ในทางตรงกันข้ามกลับมีเพดานเงินเดือนเต็มขั้นที่ต่ำกว่าข้าราชการที่มีวุฒิการศึกษาไม่จบปริญญา ขณะนี้มีปัญหาเริ่มส่งผลกระทบบานปลายกลายเป็นความขัดแย้งความไม่สามัคคีไม่ลงรอยกันเกิดการแข่งแย่งช่วงชิงตำแหน่งเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจและผลประโยชน์ ปัญหาที่จะตามมาคือการทุจริตคอร์รัปชันในหน่วยงานของรัฐทั้งในหน่วยงานกันเองและนอกหน่วยงานของข้าราชการในแต่ละเพศ สาเหตุหลักมาจากความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรมของระบบโครงสร้างเงินเดือนค่าตอบแทนที่นำระบบแท่งมาใช้และเกิดปัญหามานานถึงเจ็ดปีเต็ม โดยเฉพาะปัญหาเพดานเงินเดือนที่มีอัตราเงินเดือนขั้นสูง กว่าเมื่อนำมาเทียบเคียงกับข้าราชการตำแหน่งระดับเดียวกันขออนุญาตยกตัวอย่าง เช่นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่อยู่ในระดับเดียวกันกับข้าราชการพลเรือนตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการเพดานเงินเดือนของข้าราชการครูมีเงินเดือน มีเพดานเงินเดือนเลื่อนได้สูงสุดถึง ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท คิดเป็นอัตราเพิ่มร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์เก้า เมื่อ หนึ่งธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด เปรียบเทียบจากอัตราเดิมที่เท่ากันเมื่อวันที่ หนึ่งตุลาคม สองห้าห้าศูนย์ อยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบ บาท ขณะที่ข้าราชการพลเรือนตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการมีเพดานเงินเดือนเลื่อนได้สูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อย บาทคิดเป็นอัตราเพิ่มร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ความเหลื่อมล้ำแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน หากรัฐยังปล่อยให้ปละละเลยต่อการแก้ไขปัญหาครั้งนี้หรือไม่มีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำเหล่านี้นับวันก็จะยิ่งเป็นปัญหาที่ทับถมมากขึ้นและส่งผลกระทบต่อการกระจายรายได้ของข้าราชการที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้าราชการระดับปฏิบัติ ที่มีจำนวนมากถึงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนข้าราชการทั้งหมด สองจุดสอง ล้านคนและส่งผลต่อการแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศด้วยอีกเช่นกัน เมื่อมองในระยะยาวก็จะส่งผลต่อการแก้ปัญหาโครงสร้างสังคมผู้สูงอายุที่เป็นปัญหาของรัฐ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน กรณีตัวอย่างที่เอ่ยถึงข้าราชการในสองกลุ่มประเภทนี้ปรากฏความแตกต่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของเพดานเงินเดือนข้าราชการที่เกิดขึ้นและเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ เครือข่ายข้าราชการพลเรือนไทย มีเจตนารมณ์ที่ดี ไม่มีเจตนาจะกดดันทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติแต่ประการใด และได้มอบและ มีฉันทามติร่วมกันและจัดทำสมุดปกขาวขึ้นเพื่อมอบให้กับทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งเมื่อช่วงเช้าเราได้มอบสมุดปกขาวให้แล้วกับทางรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีซึ่งเครือข่าย มีข้อเสนอต่อประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ขอให้ได้ช่วยให้ได้ช่วยสนับสนุนการตราพระราชบัญญัติออกเป็นกฎหมายบังคับใช้ เพื่อแก้ไขปัญหาโครงสร้างค่าตอบแทนเงินเดือนข้าราชการทุกประเภท ให้ได้รับความเป็นธรรมเหมาะสมอย่างเร่งด่วน อันจะก่อให้เกิดขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ราชการดูแลประชาชนได้อย่างมีคุณภาพเกิดประสิทธิภาพและ ต่อหน่วยงานของรัฐ ทั้งยังช่วยลดการเกิด ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางด้านรายได้ของข้าราชการส่วนใหญ่ที่อยู่ในระดับปฏิบัติที่เป็นกลไกรองรับการขับเคลื่อนงานของภาครัฐ ทั้งยังเป็นการลดภาระปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งและเตรียมการรองรับประเทศ ในอนาคตใกล้ต่อไป กราบขอบพระคุณ
ยื่นให้ยื่นให้ยื่น
ค้างค้างจะได้ถ่ายภาพนะครับ
ค้างครับค้างครับ หันหันปกฮะ
ขอสำเนาหน่อยสำเนา